สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้มาพบกับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกร ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาเศษๆของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะครับ โครงการประกันรายได้พืช ห้า ชนิดครับมีการดำเนินโครงการประกันรายได้มาแล้ว สอง ปีนะครับนับตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้มาบริหารประเทศที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีและพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรค ร่วมกันเป็นรัฐบาล ก็ หนึ่งนโยหนึ่งในนโยบายสำคัญที่รัฐบาล แถลงนโยบายไว้ก่อนเข้า ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐบาลก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่เป็นรัฐบาลนั้นได้แถลงนโยบาย ต่อรัฐสภา หนึ่งในโครงการสำคัญสำคัญนโยบายสำคัญก็มีนโยบายประกันรายได้พืชทั้งห้าชนิดนี่แหละครับ ก็ตอนนี้ ผู้มีอำนาจในคณะรัฐบาลชุดนี้เริ่มมี ความเห็นที่แตกต่างกันออกไปแล้วเกี่ยวกับการโครงการประกันรายได้นะครับ โดยเฉพาะโครงการประกันรายได้ข้าวตอนนี้เป็นดราม่าสุดๆเลย รัฐบาลยังจะต้องหางบมาจ่ายอีกแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนในรัฐบาลชุดนี้ว่า ไม่ เอ่อเขาก็บอกว่า แม้กระทั่งตัวนายกรัฐมนตรีเองนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่าโครงการประกันรายได้ก็เป็นโครงการที่ดี มีประโยชน์แต่ว่าเป็นภาระ อ่าเป็นภาระทางด้านการเงินการคลังต่อรัฐบาล และนายกรัฐมนตรีก็ได้พูดก็ได้พูดว่า ได้ให้นโยบายกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องไปแล้วในการพัฒนาด้านข้าวนะครับโดยเฉพาะ จะต้อง คิดใหม่ทำใหม่โดยเฉพาะในเรื่องของ พัฒนาให้เกษตรกรชาวนามีความเข้มแข็ง ขึ้น นายกก็บอกว่าโครงการประกันรายได้ข้าวนี่ก็ดีอยู่ไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่า มันจะเป็นภาระการเงินการคลังและก็จ่ายไปไม่รู้จบแต่ว่าถ้าทำอย่างอื่นนี่เกษตรกรจะมีความเข้มแข็งขึ้นก็ได้ให้นโยบาย กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาไปแล้วพัฒนาวงการข้าวนะครับมีหลายกระทรวงที่จะต้องดำเนินการด้วยกันนะครับนั่นหมายความว่าความเห็นต่างกันระหว่าง พรรคที่จะ พรรคที่เป็น ผู้ผลักดันนโยบายนี้เข้าเป็นนโยบายรัฐบาลนะครับก็บอกว่าเดินหน้าประกันรายได้ ส่วนพรรคอื่นที่ร่วมรัฐบาลก็บอกว่าการประกันรายได้นี่เป็นภาระถึงแม้ว่าจะดีอยู่แต่เป็นภาระการเงินการคลังควรจะทำเรื่องอื่นเพื่อให้ชาวนานี่มีความเข้มแข็งกว่านี้ ยังไงต่อไปก็ต้องติดตามข่าวต่อไปว่าความเข้มแข็งของชาวนานั้นจะเข้มแข็งอย่างไรรัฐบาลจะมีวิธีทำอย่างไรติดตามกันต่อไปครับแต่โครงการประกันรายได้ได้ประกาศออกมาเป็นนโยบายรัฐบาลแล้วจะต้องทำต่อไป โดยเฉพาะทั้งพืชทั้งห้าชนิดเลยนะครับ ตอนนี้อนุมัติไปแล้วสามโครงการนะครับพืชก็มีข้าว ประกันรายได้ข้าว ก็ดำเนินการไปแล้วแล้วก็จะมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงทุกวันศุกร์แล้วก็จ่ายต่อไปส่วน งวดที่ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วและค้างไว้แล้วนั้นรัฐบาลจะต้องหางบมาจ่ายต่อไปในอนาคตนะครับ หนึ่งครับข้าวอนุมัติดำเนินการไปแล้วสองโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังก็อนุมัติไปแล้วอนุมัติโครงการไปแล้วแล้วก็เริ่มจ่าย ส่วนต่างงวดแรกหนึ่งธันวาคมนี้นะครับต่อไปก็จะจ่ายทุกวันที่หนึ่งของเดือนสิบสองงวดนี่โครงการที่สองประกันรายได้พืช ก็มีข้าว หนึ่งข้าวสองประกันรายได้มันสำปะหลังอนุมัติแล้วนะครับสามข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็อนุมัติแล้วนะครับอนุมัติโครงการไปแล้วก็จะจ่าย เงินส่วนต่างหรือเงินประกันรายได้งวดแรกนี่ยี่สิบพฤศจิกายนหกสี่นี้วันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดแล้วนะครับอีก ไม่กี่วันก็จะจ่ายงวดแรกดูว่าเกษตรกรจะได้เงินหรือเปล่านะประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์งวดแรกตอนนี้อนุมัติสามโครงการไปแล้ว ตอนนี้เหลืออีกสองโครงการยังไม่ได้ถูกเสนอเข้าที่ประชุมครม.นะครับก็คาดว่า จะมีการเสนอเข้าที่ประชุมครม.ไวๆนี้อนุมัติ ยังไงต่อไปนะครับท่ามกลางความเห็นที่แตกต่างกันระหว่าง พรรคร่วมรัฐบาลที่บอกว่าประกันรายได้เป็นสิ่งที่จะ ช่วยเกษตรกรได้ในขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลอีกกลุ่มหนึ่งอีกทางหนึ่งบอกว่าประกันรายได้ดีอยู่ไม่ใช่ไม่ดีแต่ทำให้เกษตรกรอ่อนแอจะต้องหาวิธีใหม่เอาว่ากันไปนะครับเหลืออีกสองโครงการที่จะเสนอเข้าที่ประชุมครม.เพื่ออนุมัติไวๆนี้ก็คือ ยางพาราครับประกันรายได้ยางพาราปีสามเป็นยังไงจะขับเคลื่อน ต่อไปยังไง รอฟังข่าวครับจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ไวๆนี้นะฮะประกันรายได้ยางพาราประกันรายได้ปาล์มน้ำมันอีกนี่สองโครงการนี้ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการและเมื่อดำเนินการต่างๆเรียบร้อยแล้วก็จะเสนอเข้าที่ประชุมครม.และเมื่อครม.อนุมัติก็จะพิจารณาดำเนินโครงการตามห้วงเวลาตามไทม์ไลน์ที่วางไว้ต่อไปเอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายงานที่มาพูดมาคุยกันรายงานข่าวด้วยหรือว่าเป็นการพูดคุยกับเกษตรกรไปด้วยทั้งห้าพืชเลยตอนนี้ จะขับเคลื่อนและจะดำเนินการแล้วสามโครงการพ่อครม.อนุมัติแล้วข้าวมันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับเดินหน้าประกันรายได้ต่อไปนะครับส่วนอีกสองโครงการยางพารากับปาล์มรอฟังข่าวจะเสนอเข้าครม.เมื่อไรและครม.จะอนุมัติเมื่อไหร่นะครับซึ่งโครงการประกันรายได้ตอนนี้รัฐบาลมีความเห็นแตกเป็นเสี่ยงๆเพราะความเห็นพรรคที่ นำนโยบายนี้เข้าเป็นนโยบายรัฐบาลบอกต้องช่วย เกษตรกรด้วยวิธีประกันรายได้ จะดีมากนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเหมือนกันบอกโครงการรัฐบาลโครงการประกันรายได้ดีเหมือนกันแต่ทำให้เกษตรกรอ่อนแอ เราจะต้องทำให้เกษตรกรเข้มแข็งกว่านี้เขาบอกแล้วจะทำให้เกษตรกรเข้มแข็งอย่างไรรอติดตามในอนาคตต่อไปว่า จะมีวิธีคิดมีวิธีทำอย่างไรให้เกษตรกรเข้มแข็งกว่านี้ รอฟังครับ ส่วนฝั่งเกษตรกร เขาไม่ได้สนใจอะไรมากมายหรอกกับรัฐบาลว่าจะทำให้อ่อนแอหรือทำให้เข้มแข็ง เกษตรกรต้องการอย่างนี้ถ้าใครเป็นรัฐบาลทำได้ดีหมด ทำดีครับทำให้ราคาพืชผลทางการเกษตรพี่น้องเกษตรกรขายแล้วไม่ขาดทุนแล้วมีกำไรแล้วอยู่ได้ใครเป็นรัฐบาลได้หมดไม่ต้องแจกก็ได้ไม่ต้องแจกเงินไม่ต้องแจกอะไรทั้งสิ้นแต่ขายแล้วมีกำไรและ ชาวนาชาวสวนชาวไร่ผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรอยู่ได้โดยเขามีเงินชำระหนี้มีเงินส่งลูกเรียน ทำแล้วไม่ขาดทุนใครเป็นรัฐบาลได้หมด โครงการอะไรก็เอามาเลยแต่ว่า ถ้า พืชผล ทางการเกษตรขายได้ราคามันก็ไม่ยากครับ ก็ยกตัวอย่างชาวนานี่นะครับก็ต้องไปดูต้นทุนของชาวนาว่า เขาผลิตข้าวหนึ่งไร่นี่ เขาใช้ทุนประมาณเท่าไหร่ ค่าไถค่าหว่านค่าปุ๋ยค่ายาไล่ไปค่าเก็บเกี่ยวค่าขนส่งไปขายโรงสีเอาต้นทุนออกมาหนึ่งไร่เขาใช้ประมาณเท่าไหร่ แล้วต้องไปดูว่าต้องซื้อข้าวนะ ตันละกี่บาท แล้วเกษตรกรชาวนาเนี่ย จึงจะอยู่ได้ จึงจะสามารถชำระหนี้สินที่เป็นหนี้ธกสได้นะครับจึงจะสามารถส่งลูกเรียนได้ทำนองนี้ มันก็ต้องไปคำนวณดูพอไปคำนวณดูแล้วจะไปทำยังไงให้ กลไกการตลาดพ่อค้าโรงสีซื้อข้าวในราคาที่ ที่ชาวนาไม่ขาดทุนและชาวนาสามารถอยู่ได้เหมือนอาชีพอื่นๆนะครับถ้าเป็นแบบนั้นนั่นแหละครับเกษตรกรจะเข้มแข็งแน่นอนถ้าเกษตรกรทั้งผ้าชนิดพืชเลยขายแล้วได้ราคามีกำไรอยู่ได้ใช้หนี้ได้ส่งลูกเรียนได้นั่น คือความเข้มแข็งของเกษตรกร ทีนี้ความเข้มแข็งของเกษตรกรเขาอยู่ตรงไหนทีนี้เขาจะต้องหนึ่ง ต้นทุนการผลิตเขาจะต้องลดลงประหยัดลงสองเขาขายได้ราคาไงมีกำไร นะ รัฐบาลถ้าจะทำโครงการในระยะยาวเพื่อพัฒนาเกษตรกรให้เข้มแข็งและยั่งยืนรัฐบาลจะต้องไปดูว่า สิ่งไหนที่จะสนับสนุนเกษตรกรให้ เข้มแข็งยั่งยืนไปดูที่ครับนา แหล่งน้ำเป็นไง นาน้ำถึงนาไหมทุกฤดูกาลไหมเขาผลิตข้าวได้ ปีละกี่ครั้ง แหล่งน้ำชลประทานเป็นไงเข้าไปถึง ให้เกษตรกร ในปีที่แล้งนี่สามารถช่วย ให้เกษตรกรผลิตข้าวได้ไหมน้ำจะต้องมีไปทั่วถึงนะครับในขณะเดียวกัน ปัจจัยการผลิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยาราคาจะต้องเป็นธรรม นะครับถ้าราคาเป็นธรรมเนี่ยหมายความว่าราคาพอสู้กันได้เขาผลิตข้าวมาได้เขาก็มีกำไรแต่ถ้าราคาข้าวต่ำๆแล้วราคาปุ๋ยพุ่งกระจูดอย่างนี้เรียบร้อยครับ ชาวนาไม่มีโอกาสลืมตาอ้าปากด้วยครับก็จะต้องดูกันต่อไปยาวๆว่ารัฐบาลมีแนวคิดหรือมีวิธีการทำอย่างไรที่จะให้เกษตรกรเข้มแข็งต่อไปเพื่อที่จะเกษตรกรซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติจะอยู่ได้และประเทศไทยก็ยังพึ่งผลผลิตทางการเกษตรเพื่อการส่งออกนำเศรษฐกิจเข้าไทยต่อไปครับทั้งหมดคือการรายงานข่าวให้ท่านผู้ชมทางบ้านทราบว่าโครงการประกันรายได้พืชห้าชนิดปี สองห้าหกสี่ทับหกห้า เดินหน้าสามโครงการแล้วอีกสองโครงการรออนุมัติที่ประชุมครม.ติดตามข่าวกันต่อไปครับสวัสดีครับ